โอ้โห เงียบกริบเลยอะ ดูค่ะโอ้โห โอ้โห มาค่ะ มากู้ลอบกันนะคะ โอ้โห โอ้โหนี่ค่ะ ดู โอ้โห
โอ้โห
ลูกหลานล้วนๆดูนี่
โอ้โห
โอ้ย มา มาดูกันนะคะ สุดยอดค่ะ มาค่ะ มาดูหลังนี้กันนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย อู้ โอ้โห เงียบกริบเลยอะ ดูค่ะโอ้โห เดี๋ยวขอล้างน้ำแป๊บ โหดูสภาพลอบนะคะ
โอ้โหท้องป่องเลยไม่รู้กินอะไรเข้าไปอ้วนดึบเลย
เดี๋ยวนะ อย่างนี้ นี่ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ตัวอ้วนเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้โหแจ๋วแล้ว สุดยอดค่ะ มาค่ะ มาลุ้นหลังสุดท้ายของเรานะคะ มีน้ำกระจายให้เราไม่เอ่ย โอ้โห
โอ้โห้
โอ ยต้องดูท้ายค่ะท้าย
โอ้โห
โอ้โหนี่
โอ้โห ติดเต็มเลย
ดูนี่ค่ะ โอ้โหนี่
โอ้ปลาเหยื่อล้วนๆเลยสวยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนทำปลาเหยื่อ เอาเอาไว้งั้นก่อน ไว้ที่เดิม เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เรามาเกี่ยวเบ็ดกัน
มาค่ะ นี่มาสรุปกันเลย นี่นะคะ มีปลาช่อนหนึ่งตัว ตัวอ้วนเลยค่ะ ดู แล้วก็ มีปลาซ่า นี่ปลาซ่านี่เราจะไปทำปลาส้มนะคะ รอบสามลังค่ะ นี่สุดยอดเลยนะคะ มันมาอีกแล้ว ตัวเดียวก็คุ้มนะคะ กับข้าวเย็นนี้ <laughs> นี่ปลาช่อนไซส์อ้วน
โอ้ โลฟา
<laughs> มันมาอีกแล้ว เยี่ยมค่ะแจ๋ว